โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ สวัสดีกันตอนบ่ายนะครับ ผมมาซ้ำจากความเดิมตอนที่แล้วแล้วกันนะครับ มาอยู่ที่คลองเดิมแต่มาตอนเย็นละ นะครับ ขับมาก็ น้ำลงไปเยอะมากเลยนะครับ น่าจะลงไปศอกหนึ่งครับ เมื่อวานมาเช้า วันนี้มาบ่ายๆน้ำลงไปประมาณศอกหนึ่งปลาน่าจะขยับลงครับ แล้วก็บ่ายปลาน่าจะกินยากต้องรอแบบตีเรื่อยๆใจเย็นนะครับ วันนี้ผมจะใช้ ทวินแอคชั่นนะครับ ปลาเล็กแล้วก็ปลาใหญ่นะครับ ทวินแอคชั่นก็จะมี2ตัวนะครับ มีดูโอมันเป็นแบบนี้นะครับ ดูโอมันเป็น rigger ตัวหนึ่งแล้วก็เหยื่อตำนานทั้งคู่นะครับ เป็นอันนี้สายหน้า อันนี้ action เลื้อย อันนี้สายหน้าเลี้ยน้ำค่อยๆหมุนช้าๆ มันถึงจะเลื้อยนะครับ เลื้อยซ้ายเลื้อยขวาเลยนะครับ นะครับโอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ packaging ทวินนะครับนะฮะอย่าลืมนะฮะ ซื้อแล้วอย่าทิ้งนะครับ5ใบนะครับ packaging ของทวินนะครับ5ใบแลกหมวกได้1ใบนะครับหมวก Armando Twin นะครับ limited มี100ใบนะครับ แจกจนกว่าจะหมดนะครับ แล้วก็เสื้อ100ตัวนะครับ packing ทวิน10ใบนะครับ packing ทวิน10ใบแลกเสื้อนะครับแต่เป็นแต่อย่างนี้เป็นแบบนี้จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงกับสีดำนะครับ ตัวนี้เขาทำมาพิเศษให้นะฮะ นะครับก็อย่าลืมนะครับ packing ทวิน10ใบนะครับแลกเสื้อได้1ตัว packing ทวิน5ใบแลก หมวกได้1ใบนะครับ ทุกอย่างเป็น limited หมดนะไม่มีหมดเขตนะครับ แจกจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับนะส่งมาได้เรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากผลงานของทวินทั้ง 3 รุ่นของน้องนาด้วยนะครับ ไปลงในกลุ่มของตกปลามันโดได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้คันที่ใช้ก็เป็น airgear Top Snake Case Mix นะครับ แล้วก็สาย Armando PE 2ถัก9นะครับ แล้วก็ Fuo 30 นะครับ ตัวนี้ นะฮะก็ วัดแม่นและแน่นมากสำหรับคันนะครับ by BPO นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูผลงานของ Armando Twin Action กันว่ามันจะมีผลงานกี่ตัวนะครับ วันนี้ก็ขอสัก3-4ตัวก็จะกลับบ้านแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน Armando Twin Action ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย นี่ตรงนี้น่านอนที่ไหนเนาะนั่นไง แหมกำลังพูดเลยน่านอน ติดสายไหม <laughs> กำลังพูดเลยตรงนี้น่านอนที่ไหน กินทวินแอคชั่นนะครับเป็น rigger นะตอนนี้โอ้โหเต็มปากเลยอะ <laughs> เต็มปากเลยครับ กินทวินแอคชั่นนะครับตอนนี้ แต่ย้ำอยู่หลายไม้อยู่เหมือนกันนะครับจะกัด ปากคลองครับก็อย่างนี้ครับ นี่ครับ กินครับทวินแอคชั่นนะครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินแอคชั่น ตรงนี้น่ากินน่ากินมากเลยตรงนี้ แน่ นั่นไง โอ้โหใหญ่ด้วย ดูดมันดูดเว้ย โอ้ใหญ่เว้ย ดูดดูดดูดเอา ลงแบบดูดเลย ใหญ่ด้วยไซส์สวย โอ้ไซส์สวยนะหมายคลอง โอ้โหจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอึ๊บ ไซส์ครึ่งโลกว่าเลยครับตัวนี้ กิน ทวินแอคชั่นนะครับดูดจวบลงไปเลยผมนึกว่าไม่ใหญ่คือคันงงดุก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 เลย นี่ครับวัดนิดเดียวเองครับคันสำหรับ airgear ท็อปโซนเฮดมิกนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอาร์มันโดทวินนะครับตีแหลกไม่แดก ย้ายหมายอาร์มันโดทวินแอคชั่น ปลามันน่ามานอนรอลูกปลาเนาะ นี่ไง โอ้โห นี่ไง โอ้โหตัวเกือบเท่าเหยื่อ นี่ครับ เลื้อยๆครับโอ้โหตัวเกือบเท่าเหยื่อนะฮะ กูจะเทียบกับอะไรดีวะ เอา2 นิ้วแล้วกัน2 นิ้วเนี่ย เนี่ยครับตัวเล็กมากนะฮะ กัดเข้านะครับ ถ้ากัดข้างหลังนี่เสร็จหมดนะครับอยู่หมดอาร์มันโด้ฟ็อกนะครับ ย้ายไปคู่ของทวินแอคชั่นนะครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย ทวินแอคชั่น โดน ใหญ่ด้วย หักมาแล้วครับ เองอยู่ข้างนานะครับ สายสวยด้วย กัดเลยนะครับกัดฟล็อก นะครับในทวินแอคชั่นนะครับ สีส้มโอ้ยตัวนี้ก็เกือบโลครับ ครับ อาร์มันโดทวินแอคชั่น ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายอาร์มันโดทวิน